ใครที่ผิวหน้าแห้งมากๆเนี่ยจะเข้าใจดีเลยนะคะ เวลาที่เราทาแป้งไปแล้วแป้งมันไม่ติดหน้านะคะ จะทำยังไงก็แล้ว เปลี่ยนแป้งก็แล้วนะคะ ใช้สเปรย์น้ำแร่ก็แล้ว ก็ยังไม่ดีขึ้น คือสเปรย์น้ำแร่มันตอบโจทย์นะคะ แต่ว่าตอบโจทย์ช่วงแรกๆ พอมันเริ่มแห้งไปมันก็เหมือนเดิมค่ะ แป้งก็หลุดออกมาเหมือนเดิม คือซึ่งเอพยายามใช้เปลี่ยนมาหลายๆตัวนะคะ จนวันหนึ่งเอได้มาเจอตัวนี้ค่ะกับ WORA Skincare ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นสเปรย์น้ำแร่ที่เขามีส่วนผสมไม่เหมือนตัวอื่นที่เคยใช้มานะคะ อย่างใส่คอลลาเจนลงไปนะคะ มีกันแดด คือต้องบอกว่าจะให้ดู อยากให้เห็นขวดข้างในมากเลยน้ำข้างใน เห็นปะ จะเขย่าให้ดูนะคะ มันจะเหมือนกับว่า เป็นคล้ายๆแบบ ส่วนผสมที่มันอยู่ข้างในอะค่ะ มันจะไม่ใช่น้ำแร่ล้วนๆ เห็นไหมคะ ที่มันกลิ้งๆอยู่ข้างใน หนึ่งคือใช้เป็น primer ก่อนแต่งหน้าสำหรับใครที่มีผิวหน้าค่อนข้างแห้งนะคะ เวลาที่เราจะทารองพื้นทาแป้งอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยติดหน้าไม่ค่อยติดทนนะคะ เราจะใช้ตัวนี้ฉีดไปก่อนเลยค่ะ ล้างหน้าเสร็จแล้วเช็ดหน้าให้แห้งทาครีมเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะคะ สามารถฉีดไปได้เลย แบบนี้นะคะ ผิวจะชุ่มชื้นค่ะทำให้แบบว่าเราทาแป้งติดหน้าง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเรามันนิ่มมันนุ่มมันชุ่มชื้นด้วยค่ะ2คือใช้ฉีดพัฟนะคะ เวลาเราทาแป้ง ตัวนี้จะช่วยให้แป้งนะคะ มีความหนึบขึ้นนะคะ ติดหน้าได้ดีขึ้น และยังช่วยให้แป้งนะคะ คือมีความละมุนมากขึ้น แป้งมันจะไม่หลุดออกมาเป็นฝุ่นๆ โดยเฉพาะใครที่หน้าแห้งอย่างที่บอกนะคะ ทาแป้งไปปุ๊บใช่ไหมแป้งมันจะลอกมันจะหลุดนะคะ แต่ตัวนี้จะช่วยให้ทั้งแน่นขึ้นติดทนขึ้นและยังช่วยให้แป้งนะคะ มีความเนียนละเอียดมากขึ้นด้วยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าเขาจะไม่ทำให้แป้งของเราเสียนะคือตัวนี้ข้อดีของเขาคือยิ่งเป็นการบำรุงผิวไปในตัวด้วยค่ะ ดูสิคะแป้งมันแบบคือแน่นขึ้นดีขึ้นเลยค่ะ โอ้โหต้องบอกเลยค่ะว่าการติดของแป้งนี่คือดีขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ คือหน้ามันเนียนขึ้นเยอะเลยอะค่ะ ส่วนแบบที่3นะคะจะคล้ายๆกับแบบที่2ค่ะ คือเราสามารถฉีดสายแปรงได้เลยนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยจะช่วยให้เวลาที่เราปัดแก้มนะคะ ตัวสีบรัชเนี่ยจะขึ้นมาชัดมากขึ้น แล้วก็ดูมีมิติมากขึ้น คือสีมันจะละมุนขึ้นนั่นเองค่ะ จะทำให้เม็ดสีของมันละเอียดขึ้น ฉีดห่างๆนะคะ แบบนี้เลย เพราะว่าถ้าฉีดใกล้เกินไปเนี่ยมันจะแฉะ แล้วเราก็จะจุ่มลงไปเลยค่ะ จุ่มแบบ เบาๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆแบบปาด เห็นไหมคะว่าสีมันจะแบบ ระเรื่อระเรื่อค่ะ นี่เลย และแบบที่ 4 นะคะ คือการใช้เป็นเขาเรียกว่าล็อกเมคอัพหลังแต่งหน้านะคะ เมื่อเราแต่งเสร็จเรียบร้อยก็ฉีดให้ทั่วหน้าเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะช่วยให้เมคอัพติดทนนะคะ มีความชัดมากขึ้นนั่นเอง และอย่างสุดท้ายนะคะ คืออย่างที่ 5 วิธีใช้คือการพกไประหว่างวันนั่นเองค่ะ คือตัวนี้เอจะชอบมากเพราะว่างานเอบางทีต้องเจอแดดแรงๆนะคะทำให้หน้าน่ะแสบไปหมดเลยนะคะ การฉีดเจ้าตัวนี้ลงไประหว่างวันเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นการช่วยฟื้นฟูนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าเป็นการลดการทำลายเซลล์ผิวของแสงแดดแล้วก็มลภาวะนั่นเองค่ะ คือมันจะทำให้ชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ เราจะรู้สึก fresh หน้าขึ้นมาเลย อีกอย่างหนึ่งอ่ะสารสกัดของเขานะคะ ที่เขาใส่ไปต้องบอกเลยว่ามันเป็นการช่วยบำรุงผิวระหว่างวัน ฉีดวันละกี่ครั้งก็ได้ค่ะ ตัวนี้ไม่แพ้นะคะ ไม่ก่อให้เกิดเขาเรียกว่าอาการระคายเคืองสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายค่ะ และยังช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดด้วยนะคะ เหมาะมากที่สาวๆนะคะควรจะมีติดกระเป๋าไว้เลยค่ะ